แล้วที่จังหวัดจันทบุรีก็มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 และวันอนุรักษ์มรดกไทยครับ ที่อาคารปฏิบัติธรรมราชธรรมเมธีวัดโค้งสนามเป้าตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่เยาวชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 และวันอนุรักษ์มรดกไทยภายใต้โครงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์จังหวัดจันทบุรีกิจกรรมทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้านำพระภิกษุสงฆ์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์และรับถวายภัตตาหาร ส่วนที่จังหวัดตราดผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายณัฐพงษ์สงวนจิตเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 และวันอนุรักษ์มรดกไทยโดยมีพระบุรเขตธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกายนำคณะสงฆ์เข้าร่วมในพิธีมีข้าราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมในพิธี ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดจัดขึ้นบริเวณศาลา100 ปีตราดรำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราด พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดยังได้นำข้าราชการประชาชนร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวนรวม 69 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วยครับ
ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 ที่วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโดยมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลพิธีถวายเครื่องราชสักการะและลงนามถวายพระพรชัยมงคลเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ส่วนที่จังหวัดสระแก้วที่หอประชุมปางศรีดาศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้วนายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรและร่วมลงนามถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายนพร้อมด้วยข้าราชการศาลตุลาการทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดสระแก้ว จะได้มีการมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวเด็กที่ยากจนและด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดสระแก้วต่อไปค่ะ
และที่จังหวัดปราจีนบุรี นายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่หอประชุมจังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนายพงศิษฐ์เนื่องจำนง นางจารุณีกาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจ ร่วมในพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันครับ